ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่สามของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันว่าคุณมีโอกาสโดนหลอกมากน้อยแค่ไหนอ่านะฮะคุณมีโอกาสโดนหลอกมากน้อยแค่ไหน
เอ่อ หนึ่ง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งใน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งโอ้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คุณ หลอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอคุณล่ะครับ
โอกาสที่จะหลอกกันได้ก็ที่โรงเรียนก็โดนเพื่อนหลอกไปแล้ว
อ๋อโดนประจำเลย
อ่าโดนโดนบ่อยด้วย
<laughs>
อ่าน่าแปลว่าน่าจะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้และน้องพิชน้องแพทนะครับจะทำแบบทดสอบนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะในช่วงนี้ใช้เวลาไม่นานห้านาทีรู้เรื่องนะครับมาครับตอบคำถามดังต่อไปนี้ คุณ ชอบคลิกลิงก์ที่ถูกส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล หรือไม่
ไม่
ไม่
โอ้โหนี่แสดงว่าข้อนี้ผ่านนะฮะ
ไม่เคยอ่าน
ไม่ใช้อีเมลกับไม่ค่อยใช้
ไม่เคย
ไม่เคย
เอสเอ็มเอส
อ่าน
อ่านและไม่เคยคลิกลิงก์ใน เอส เอ็ม เอส เลย
ไม่เคยอ่าน
ไม่เคยอ่านเลย
ไม่เคยอ่านเลยแล้วคนติดต่อมาก็ติดต่อคุณไม่ได้เลยสิ
ใช่แล้วแพทก็ไม่รู้ด้วยมันคืออะไร
อ่านสักนิดก็ดีนะแต่ไม่คลิกลิงก์ <laughs> อันนั้นก็แบบมาเป็นวิธีการที่โหดร้ายเกินไปนะฮะ
บางทีแพทก็เข้าไปเช็คไงมันมันก็ไม่ค่อยมี
อีเมลก็ต้องอ่านนะ พอโตมาเดี๋ยวเราทำงานเราก็ต้องเช็คอีเมลเราก็ต้องสื่อสารกับคนอื่นใช่ไหมครับ
เช็คอีเมลแต่เขาเล่นเกม
ใช่ ใช่ไหมฮะ ข้อที่สอง คุณเป็นคนชื่นชอบการเข้าสังคม ชอบคุยกับเพื่อนใหม่ๆหรือไม่
อืม
ถ้าเพื่อนเก่าก็สนิทกว่าเพื่อนใหม่ไม่ค่อยสนิท
อืม
คุยด้วยไหม
อืม
เพื่อนเพื่อนใหม่ก็
อืม
คุยนิด
คุยนิดๆคุยไหมครับ
แล้วก็เลิก
อืม
คุยไหมสมมติมีคนมาใหม่แล้วมาถึงแบบทักเข้ามาในแชทเนี่ยสวัสดีครับเราชื่อเอ่อจอนนี่นะเราอยากคุยกับนายมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
จอนนี่
เราว่างๆนายมาเล่นเกมกับเราไหมอะไรเงี้ย
จอน
แต่พี่พี่ก็จะตอบได้ถ้าเขาเล่นเกมกับพี่
อ่า
แต่ถ้าไม่เล่นเกมพี่ก็ไม่
อ่าเห็นไหมเอาเอาเกมมาล่อเรียบร้อย
ถ้าเกิดเขาชื่อจอนนี่แบบเอา
ถ้าคุณเปิดรับเพื่อนใหม่ๆได้ง่ายขนาดนี้แสดงว่าคุณมีโอกาสโดนหลอกนะฮะอ่ะข้อต่อมาข้อที่สาม เมื่อเจอสินค้าราคาถูก คุณรู้สึกพึงพอใจหรือไม่ <laughs> อย่าดิอย่าดิตอบออกมาสิหรือไม่
อืม อืม
ชอบไหม
ไม่
ไม่โอ้โหเป็นไปไม่ได้อันนี้มันแบบปั้นแต่งอันนี้ปั้นแต่ง สินค้าราคาถูกชอบไหม
อืม
ฮะชอบอ่าชอบไม่อย่าอย่าฝืนดิอย่าฝืนนะคุณต้องทำแบบทดสอบโดยที่ไม่ฝืนชอบไหมสินค้าราคาถูก
ถ้าเกิดที่มันอยากได้จริงๆ แบบอยากได้จริงๆเลยอะ
ฮะ
เอา
เห็นไหมคนเราส่วนใหญ่จะระวังตัวพอบอกให้ทำแบบทดสอบปุ๊บจะระวังตัวสินค้าราคาถูกมีใครในโลกนี้ที่ไม่ชอบบ้างครับ ชอบทุกคน ใช่ไหมครับ
แต่บางอันมันก็ไม่ชอบ
แต่เราจะโดนหลอกหรือไม่ขึ้นอยู่กับเรามีสติที่จะตรวจสอบสินค้านั้นว่ามันราคาถูกจริงหรือไม่ใช่ไหมฮะอันนี้คนละคนละทางกับข้อที่สองเลยนะข้อที่สองมีมีเพื่อนใหม่มาทักคุณทักปุ๊บคุณตอบเลยอันนี้คุณเสร็จละ คุณเป็นเหยื่อได้โดยง่ายคือเขาเข้าถึงคุณได้โดยง่ายแต่เห็นสินค้าราคาถูกคุณควรดีใจ แต่คุณควรจะมีสติแล้วไปตรวจสอบก่อน ข้อที่สี่เอ๊ะเมื่อกี้ข้อที่อะไรละสี่อ่ะสามสี่ข้อที่สี่
สาม
ถ้ามีเกมชิงโชคหรือมีผู้โชคดีหรือมีของรางวัลนำเสนอมาแล้วให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆคุณจะสนใจหรือไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่พี่โชคร้าย
<laughs> ทำไมอ่ะ
พี่พี่
ทำ
แพ้ก็โชคร้ายเหมือนกัน
ทำไปพี่ก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
เออจริงเหรอโอ้โหคุณท้อแท้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แพ้ก็โชคร้ายเหมือนกัน
พี่ไม่ได้อยู่ดีอะ
เหรอคุณไม่คิดว่าคุณจะเป็นหนึ่งในนั้นเหรอที่แบบได้สิ่งนั้น
ไม่อะ พี่ก็เคยเขาบอกให้ดูโฆษณา
ศูนย์จุดศูนย์
ฮะ
สามสิบที
อ่าสามสิบครั้ง
แล้วไงพี่ก็กดดูไปเรื่อยๆยี่สิบแปด
อ่า ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง
อ่า
ยี่สิบแปดจุดสอง ยี่สิบแปดจุดสาม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ยี่สิบแปดจุดสี่ แล้วก็ยี่สิบเก้า
โอ้โหไปเรื่อยๆเลย
ใช่
ไม่จบสักที
แล้วพอพอพี่ถึงสามสิบ
พิษดูจนถึงสามสิบได้
มันมันแล้วมันก็เพิ่มกลายเป็นสี่สิบ
พีท แบบพีทนี่คือดันทุลังมากๆ
ดูมาร้อยครั้ง
ถ้าคุณ
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนที่หลงเชื่อเกมการท้าทายอะไรแบบนี้แล้วได้รางวัลใหญ่ได้ big prize ได้สิ่งที่ล่อตาล่อใจคุณแล้วคุณยอมทำตามแบบนี้แสดงว่าคุณมีโอกาสโดนหลอก
ดูโฆษณาหนึ่งร้อยครั้ง
เห็นไหมเห็นไหมเอาข้อที่ห้าข้อที่ห้าตัดสินละข้อที่ห้าตัดสินละ คุณเป็นคนใจดีแค่ไหนชอบช่วยเหลือคนอื่นแค่ไหนเอาแบบโลกออนไลน์สมมติมีใครสักคนหนึ่ง inbox มาแล้วก็บอกว่า
เฮ้ยหมามัน
โอ้ยตอนนี้แย่แล้วไม่ไหวแล้วบทต้องการความช่วยเหลือด่วนอะไรเงี้ยพี่จะช่วยเขาไหม
อืม
ไม่มีตังค์ไม่อยู่
ไม่มีทางจะช่วยด้วยแรงก็ได้อะช่วยด้วยอะไรก็ได้
ไม่อยู่ดีขี้เกียจ
ไม่อยากช่วย
ขี้เกียจ
เนี่ยระวังตัวไปหมดละหลังจาก <laughs> ตอบถูกข้อตอบผิดข้อ <laughs> นะฮะคุณคิดว่าคุณจะช่วยเหลือเขาไหม
อย่างแรกถามเขาว่ามีตังค์ไหม
ทำไมฮะคุณจะหลอกเขาเหรอ
ไม่ชอบช่วยเพื่อนถ้าเกิดเขาให้ตังค์
โอ้โหอันนี้มันเป็นคนที่ หวังผลประโยชน์อย่างเดียวเลยนี่หว่า
ธุรกิจ อันนี้นักธุรกิจ
เฮ้ยอันนี้เขาเหมาะจะเป็นมิจฉาชีพนะเขาควรจะไปหลอกคนอื่น
เอา
<laughs> เขาเขาจะไม่โดนหลอกแน่นอนเพราะว่าเขามีภูมิคุ้มกันสูงมากใช่ไหมฮะ
หลังจากเพื่อนดู
มี
คุณผู้ชมเป็นไงบ้างคุณผู้ชมเป็นไงบ้างห้าข้อเนี้ยที่ถามไปเป็นไงฮะ ตอบผิดตอบถูกยังไงลองเปรียบเทียบกันดูกับผลที่ผมวิเคราะห์ให้ถ้าคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับคุณก็จะมีโอกาสที่ พวกมิจฉาชีพพวกนี้จะอาศัยความสงสารสร้างสถานการณ์ต่างๆแล้วหยิบยื่นเข้ามา
ใช่ใช่
ทีนี้ถามว่าพอเราสรุปได้แล้วสมมุติเราตอบห้าข้อนี้เราโดนหลอกสักสามข้อเราเป็นคนที่มี
ใช่
potential ในการโดนหลอกเหรอไม่ใช่แค่นั้นครับคุณแค่มีโอกาสในการโดนหลอกแต่คุณจะต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของตัวคุณเองโดยการที่มีสติรู้เท่าทันตรวจสอบให้ดีก่อนนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันยังไม่ถูกขั้นตอน มีโอกาสโดนหลอกมันเป็นแค่จุดแรกที่จะนำพาว่ามิจฉาชีพจะเข้ามาหาคุณได้หรือไม่เพราะฉะนั้นตรวจสอบตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมนะครับนะฮะ